สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตข้อมูลการปรับปรุงโปรแกรมรายงานยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ เริ่มจากข้างบนลงมาเลยนะครับก็คือปรับปรุง ในระบบของการพิมพ์รายงานนะครับอันนี้เป็นหน้าข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ถ้าพิมพ์รายงานก็สามารถคลิกได้สองปุ่มนะครับก็คือปุ่มข้างบนแล้วก็ปุ่มข้างล่างสุดนะครับ ก็ตอนนี้ปริ้นเอาจะมีทำให้เป็นแบบเดียวไปก่อนนะครับก็เป็น หน้าตาคล้ายๆกับที่หน้าแรกนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น ออกแบบสำหรับการพิมพ์ออกเป็นกระดาษนะครับก็คลิกที่ปุ่มพิมพ์รายงานเลยครับ โปรแกรมก็จะไปเรียกโปรแกรมปรินเตอร์นะครับ เพื่อที่จะ preview ข้อมูลให้นะครับก็ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับจากเครื่อง พี ซี นะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นในสมาร์ทโฟนนะครับมันก็จะขึ้นเป็น เป็นให้เราเลือกว่าจะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์หรือเปล่านะครับ ก็สามารถที่จะเลือก อ วิธีการพิมพ์ได้ทั้งแนวแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ได้ทำเพิ่มในส่วนของการแสดงผลของสามบล็อกแรกนะครับก็คือ เอ อาร์ ไอ แล้วก็ พี ยู ไอ แล้วก็ Swab COVID นะครับ ในรูปของเป็น เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นกราฟนะครับอันนี้ เป็นข้อมูล ยอดรวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันที่สิบเมษายนเป็นต้นมานะครับก็ จะมีเป็นตารางนะครับแล้วก็กราฟนะครับ รวมยอดให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนยอดรายวันก็สามารถดูได้จากหน้าแรกนะครับ ทั้งสามบล็อกนี่เหมือนกันนะครับ จะเป็นยอดรวมแล้วก็เป็นกราฟ เป็นพายชาร์ตให้นะครับ ของสวอปโควิดก็เช่นเดียวกันนะครับว่าตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเรามี จำนวนผู้ป่วย ที่ เข้าใช้บริการเท่าไหร่นะครับ โอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ ข้อมูลกราฟของยอดผู้ป่วยรับใหม่นะครับอันนี้นำเสนอในรูปแบบของ กราฟเส้นนะครับ เป็นลายชาร์ตนะครับก็ จะย้อนหลังให้จำนวน หนึ่งเดือนนะครับหรือว่ายี่สิบแปดวันนะครับ ก็นับจากวันปัจจุบันย้อนไปยี่สิบแปดวันนะครับมันก็ เมื่อเกินยี่สิบแปดวันมันก็จะเลื่อนให้เรื่อยๆนะครับเป็นอัตโนมัตินะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตใหม่แล้วเพิ่มเติมนะครับก็จะรายงานให้ทราบครับสวัสดีครับ